ปัญหาต้นทุเรียนปัญหาโรคแตกปัญหาเรื้อรังวันนี้จะมาอัปเดตกิ่งต้นทุเรียนวันก่อนให้น้ำเยอะไปให้ปุ๋ยเยอะไปก็ไม่สมดุลค่ะทุกคนวันนี้ก็ขาดน้ำใบแห้งงอนะคะทุกคนก็จะให้น้ำให้แบบนี้เลยค่ะให้ บัวรดเนี่ยค่ะให้สักประมาณ 4-5 บัวรดก็น่าจะพอทำไมต้องให้เพราะว่าเราจะเดินทางออกจากสวนทุเรียนนี้วันที่ 4 นะหลังจากวันที่ 4 ไปสงกรานต์น่าจะไม่รอดค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตให้น้ำไปก่อนนะเป็นพี่เลี้ยงให้มันไปก่อนเลี้ยงเพื่อมันจะได้ชะลอ การตุยนะทุกคน <laughs> หวังว่ามันจะไม่ตุยนะอันนั้นเราก็มาให้น้ำมันไปก่อนนะทุกคน ให้สัก 4-5 บัวรดนะคะทุกคนให้ชะลอไว้ก่อนนะคะทุกคนหวังว่ามันจะไม่ตุยเพราะว่าปีที่แล้วมันรอดมาได้นะคะทุกคน เนื่องด้วยเราไปสงกรานต์ไม่มีใบเลยปีนี้เราก็จะ ไม่ได้มาดูแลมันนะคะช่วงสงกรานต์เราจะปีนี้เราไปไกลกว่าเดิมนะปีที่แล้วเรายังอยู่ใกล้ๆแถบนี้แหละแต่ว่าเราไม่ได้ให้เกือบตุยเลยปีนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีใช้เวลาในการเดินทางวันที่ 4 กลับมาวันที่ 14 ค่ะทุกคนมาถึงนี่ก็วันที่ 16-17 นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็กลัวมันตุยค่ะทุกคน
แต่ว่าใบมันไหม้ ใบมันไหม้ปลายวันก่อนมันไหม้นิดเดียวค่ะทุกคนทีนี้เราปล่อยน้ำมาเยอะเกินมันเลยไหม้เยอะค่ะทุกคน นี่เห็นไหมมันจะไม่มีเพี้ยหอยจะไปดูอีกต้นที่เรา ขุดบ่อใกล้ๆมันน่ะนะคะ เราให้เคมีไปต้นนี้เราไม่ได้ให้นะใบของเขาก็ไม่ได้ใบของเขาไม่ได้เป็นตะปุตะปะนะคะทุกคน ใบเขาสวยนะเพียงแต่น้ำมันนี้ เราจะอาจจะให้น้ำเยอะมันเลยใบไหม้เลยค่ะทุกคนมันน็อกกันนะแล้วต้นนี้และกิ่งตัวนี้ ลุ้นอยู่ว่ามันจะรอดไหมมันไม่รอดก็คือมันหักไปปล่อยมันก่อนนะคะทุกคน แล้วก็อย่างน้อยให้มันกิ่งใหญ่ๆนี้มันจะมีลูกก็กิ่งใหญ่ๆเนี่ยให้มันยังคงอยู่กับเรา เนาะ ต้น <laughs> ทุเรียนเราต้นนี้เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูต้นที่ว่ามันมีเพี้ยนะหลังจากเราให้ เคมีไปนะคะทุกคนนี่ค่ะตัวนี้ที่เป็นเพี้ยเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม ใบไม่ได้เหมือนกันนะดูค่ะ โอ้โหน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนนี่ นี่ นี่แล้วก็ พูดนะ ทุกคนค่ะ นี่ แล้วก็หลังจากที่เรา ให้เคมีไปมาดูใบอ่อนมันที่มันแตกออกมานะ นี่ใบใหม่ที่มันแตกออกมาเราคาดว่ามันน่าจะดีเนาะใบใหม่มันเหมือนเรารักษามันไป ในตัวนะคะทุกคน นี่ใบใหม่มันนะคะทุกคนใบใหม่ที่มันแตกออกจากยอดอ่อนนี่ นี่ ก็ลุ้นต่อไปเนี่ยทั้งหมดใบใหม่หมดเลยนะใบเก่าที่มันเป็นใบเก่านี่กองอนองอยู่นี่เปื่อยเละตุ้มเป๊ะอยู่นี่ เนี่ยมันหล่นร่วงหล่นลงมาจนใบมันบางหมดนะคะทุกคน นี่มันจะอยู่มันจะรอดไหมแบบนี้ทุเรียนนั้นการปลูกทุเรียนนะคะทุกคนเนี่ย นะคะมันจะ จะต้องทำใจเผื่อเหลือๆมั่งนะในการปลูกทุเรียนนะอย่าคิดว่าปลูกทุเรียนเป็นปลูกทุเรียนได้นะทุกคนมันได้ไม่ได้เต็มร้อยนะคะทุกคน ดูจ้ะอันนี้คือใบใหม่มันนะทุกคนนี่ใบใหม่ของมันที่เรา ให้พ่นเคมีไปนี่ใบใหม่ แล้วก็ใบเก่าก็คือ เดี๋ยวนะ นี่มีทั้งเก่าทั้งใหม่มันอยู่รวมกันนี่เห็นไหมนี่ใบเก่าก็น่ากลัวมากเลย มือก็จับกล้องสั่นๆเนาะ นี่ค่ะ ใบเก่ามัน นี่ก็คือใบใหม่คือตัวนี้สองใบเนี้ย สองใบนี้เป็นใบใหม่เห็นไหม เฮ้ยนะคะทุกคน เนี่ยใบมันยังแข็งแรงไม่พอนี่เวลาเราจับมันก็ จะร่วงหล่นลงไป อันนี้เขาเรียกว่าความหนาของใบทุเรียนมันยังไม่มีอะค่ะทุกคนเนี่ยมันยังร่วงอยู่เอาละคลิปนี้ก็ลุ้นๆต่อไปนะเราปลูกทุเรียนแบบทดลองเราจะได้กินไหม นะคะ เราจะได้กินทุเรียนไหมนะคะ ลองลุ้นต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูนะคะ ทุกคนทุเรียนปัญหา เรื้อรังค่ะทุกคน